นายมนตรีก็ไปอ้างกับแม่เขาว่าเนี่ยผู้หญิงเนี่ยแต่งตัวดูจะหาว่าผู้หญิงแต่งตัวไม่มิดชิดนั่นแหละเพราะฉะนั้นตรงนี้มันก็เป็นจุดที่แสดงให้เห็นได้ชัดว่าต่อให้คุณเป็นแบบซาอุดีอาระเบียแต่งตัวแบบปิดหมดเห็นแค่ลูกตาเนี่ยก็โดนได้ถ้าไอ้คนกระทำเนี่ยมันคิดจะกระทำ นั่นหมายความว่าอะไรหมายความว่ารปภที่นั่นดีมากเขาตอบแทนรปภอย่างสาสมกราบสวัสดีปีใหม่ไปถึงท่านผู้เจริญทั้งหลายหลายๆคนก็ผ่านพ้นปีใหม่มาอย่างมีความสุขแต่มีบางคนกลับต้องผ่านปีใหม่มาด้วยความเจ็บปวดอย่างกรณีของนายมนตรีที่ไปขืนใจหญิงสาวท่านหนึ่งที่คอนโดแห่งหนึ่งฮะ เราก็ต้องอธิบายเรื่องของการขืนใจสักเล็กน้อยนะฮะการที่คนคนหนึงไปขืนใจคนอื่นเนี่ยผู้ชายไปขืนใจผู้หญิงเนี่ยการขืนใจมันสื่อถึงความไร้ปัญญา ความไม่มีค่าของคนคนหนึ่งที่จะไปทำให้หญิงสาวเนี่ยชื่นชอบคุณไปมัดใจหญิงสาวเขาเรียกว่าคนที่ไม่มีปัญญาที่จะไปทำให้คนอื่นเขาชอบก็เลยต้องใช้วิธีสกปรกแบบนี้ ถ้าพูดถึงคนมีค่าคนที่เขาปกติเวลาเขาจะให้คนคนหนึ่งยินยอมเขาในการทำอะไรบางอย่างเนี่ยหรือแม้แต่จะเข้าห้องเขาต้องทำให้เขายินยอมซึ่งถ้าคุณทำให้เขายินยอมเขาชอบคุณจริงๆเขาจะเปิดประตูให้คุณเข้าโดยที่ไม่ต้องมีการขัดขืนเพราะฉะนั้นเขาถึงเรียกเรื่องนี้ว่าเป็นการขืนใจขืนใจคือการทำโดยที่คนอื่นเขาไม่ยินยอมเพราะฉะนั้นผมก็เลยมองว่าวิธีแบบนี้เป็นพวกคนที่ไร้ซึ่งปัญญาคนที่แบบไม่มีคุณค่าพอที่จะทำในเรื่องที่ปกติจุดเกิดเหตุของเรื่องนี้คือที่คอนโดแห่งหนึ่งย่านบางแคผู้ก่อเหตุเป็นหัวหน้ารปภซึ่งก็ทำมาหลายปีแล้วรู้สึกจะสองปีขึ้นไปผู้ก่อเหตุมีอายุประมาณสี่สิบปีส่วนผู้หญิงคนที่เป็นเหยื่อเนี่ยอายุสามสิบหกปีซึ่งหลังจากนั้นตำรวจก็มีการตามจับใช้เวลาไม่ถึงสามวันตำรวจก็จับได้โดยทางตำรวจสอบสวนกลางหลังจากนั้นก็มีการประกาศว่าจับตัวได้แล้วเมื่อวันที่หกมกราคมเมื่อประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีนั่นแหละก็ประกาศว่าจับตัวได้เรียบร้อยแล้วทีนี้เนี่ยพอเราเป็นมนุษย์เรามีความคิดที่ซับซ้อนเพราะฉะนั้นทุกครั้งที่เกิดปัญหาขึ้นเกิดข้อผิดพลาดขึ้นเนี่ยเราจะต้องหาทางแก้เพื่อไม่ให้อนาคตเกิดเรื่องแบบนี้อีกทีนี้พูดถึงปัญหาทางแก้เรามีนะฮะเรื่องของการแก้ไขที่ปลายทางเรามีอยู่แล้วกับคดีแทบจะครอบคลุมทั้งหมดเรื่องความผิดแทบจะครอบคลุมแล้วก็คือกฎหมายแก้ที่ปลายทางปลายทางคืออะไรฮะติดคุกหรือประหารชีวิตแต่เดี๋ยวนี้ประหารชีวิตน้อยลงมากเพราะฉะนั้นหลักๆก็คือการติดคุก ซึ่งอันนั้นก็โอเคอยู่แล้วแต่ทางที่ดีมากที่มากกว่านี้อยู่เนี่ยก็คือเรื่องของการป้องกันว่าอนาคตไม่ให้เกิดเรื่องแบบนี้อีกแต่ไม่ได้บอกว่าการติดคุกหรือการแก้ที่ปลายเหตุไม่ดีนะฮะการแก้ที่ปลายเหตุมันดีนะดีพอสมควร คือมันไม่ได้แก้เฉพาะคนที่กระทำนะเวลาเราลงโทษคนคนนี้มันไม่ได้เป็นแค่ลงโทษคนคนนี้แล้วจบแต่ประเด็นที่แก้ปลายทางมันสื่อไปถึงว่าให้คนที่คิดจะทำเนี่ยกังวลด้วยนะฮะนั่นก็เป็นส่วนหนึ่งในการป้องกันในอนาคตด้วยก็คือคนที่คิดจะทำเรื่องแบบนี้เนี่ยดูไว้นะอ่าคนนี้เนี่ยติดคุกนะติดคุกยาวนะอ่าคนคนนั้นก็อาจจะเลิกคิดได้เลยเรื่องแบบนี้ก็เป็นความกังวลอย่างหนึ่งแต่ณจุดๆนี้เนี่ยมันก็สำคัญตรงที่ว่ากฎหมายฮะอยู่ที่ว่าไอ้ปลายเหตุนี้เนี่ยจะรุนแรงขนาดไหนจะติดคุกนานขนาดไหนซึ่งแน่นอนพูดถึงเรื่องประหารชีวิตมันคง เป็นไปได้ยากในยุคนี้ ถึงอาจจะเป็นไปได้แต่คือน้อยมากเพราะด้วยเรื่องของสิทธิมนุษยชน แต่อันนี้มันก็มีความซับซ้อน ถ้าผมจะอธิบายเรื่องพวกนี้มันก็คงจะเถียงกันยาว เอาเป็นว่านั่นก็คือมุมหนึ่ง แต่การติดคุกยาวหน่อย หรือแม้แต่การไม่มีสิทธิ์รับอภัยโทษ หรือการลดหย่อนโทษอะไรก็ตามเนี่ย อันนั้นก็ช่วยได้พอสมควร ทำให้คนอื่นๆเนี่ยในอนาคตที่คิดจะทำแบบนี้ก็มีความกังวลนะ แล้วถ้าเรามาพูดถึงเรื่องความปลอดภัยคอนโด จริงๆคอนโดในสายตาหลายๆคนก็คงมองว่าเออมันปลอดภัย ปลอดภัยมากกว่าบ้านด้วยซ้ำไป แต่ถ้าเราย้อนไปก่อนหน้านั้นก็มีคอนโดคอนโดหนึ่งเหมือนกันที่ไม่นานนี้เอง เป็นคดีที่ชายคนหนึ่งไปแอบในห้องเขา ก่อนหน้านี้มีการงัดประตูห้องเขาหลายครั้งแล้วนะฮะ แล้วสุดท้ายก็อยู่ๆวันหนึ่งไปแอบห้องเขาแล้วสุดท้ายหญิงสาวเข้าไปแล้วก็โดนปิดชีพ แล้วก็เสียชีวิตหน้าลิฟต์อันนั้น อันนั้นก็เป็นข่าวใหญ่มาก ซึ่งก็เหมือนกันเป็นคอนโดเหมือนกัน เพียงแต่อันนั้นอาจจะเป็นคอนโดในแนวหอพัก แต่คือไอ้เหตุเนี้ยที่นายมนตรีทำเนี่ย อันนี้คือคอนโดจริงๆ คอนโดที่ดูหรูหราพอสมควร จากสองเหตุการณ์นี้ทำให้เรามองได้ว่าการที่ผู้หญิงอยู่คนเดียวเนี่ยมีความเสี่ยงมากกว่านะ ส่วนใหญ่เห็นไหมฮะที่ผ่านมาสองคดีแล้วก็คือผู้หญิงอยู่คนเดียวทั้งนั้นมันจะเกิดความเสี่ยง ซึ่งความจริงแล้วไม่ควรเกิดเลย ผู้หญิงจะอยู่กี่คนก็ตามหรืออยู่คนเดียวเนี่ยไม่ควรนั่นเป็นสิทธิ์ของเขาบางคนชอบอยู่คนเดียว บางคนไม่ชอบไปสุงสิงกับใครมาก บางคนแบบเจอเพื่อนที่ไม่ค่อยโอเคแล้วก็ไม่อยากคบอะไรมากก็เป็นได้ เพราะนั่นคือสิทธิ์ที่เขาควรจะได้รับ และในฐานะพลเมืองคนหนึ่งเนี่ยรัฐต้องปกป้องเขา เพราะฉะนั้นตรงนี้มันก็อยู่ที่กฎหมาย ไม่ใช่ว่าปล่อยให้คนที่เขาอยู่คนเดียวเขาอยู่เฉยๆเขาไม่ได้ทำอะไรผิดต้องมากังวลกับไอ้พวกที่มาทำอะไรผิด กฎหมายต้องจัดการให้คนที่ทำอะไรผิดเนี่ยกังวลอนาคตไม่กล้าทำอีกอะไรแบบนั้น จุดต่อมาเรามาวิเคราะห์การกระทำของนายมนตรี การกระทำของคนคนนี้เนี่ยทำลายหลายวงการมากทำลายความน่าเชื่อถือของหลายอย่างมาก จุดแรกก็คือทำลายความน่าเชื่อถือของรปภรักษาความปลอดภัย อย่างที่เห็นฮะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นนายมนตรีบอกว่าดูมานานแล้วนายมนตรีก็เนี่ยบอกว่าเขาซื้อของมาให้อะไรก็ตาม ซึ่งมันจะส่งผลต่อหมู่บ้านอื่นๆ หรือแม้แต่คอนโดอื่นๆที่กังวลละเฮ้ยเราจะให้ของรปภดีไหมเออเราจะไปสนิทสนมกับรปภดีไหมสนิทมากเขาจะคิดอะไรเข้าใจอะไรผิดหรือเปล่า หรือเขาจะคิดมากกับเราหรือเปล่า มันส่งผลนะถึงจะไม่ทุกหมู่บ้านหรอกเพราะว่ามีบางหมู่บ้านเนี่ยรปภดีมากจนลูกบ้านไว้ใจได้อะไม่ต้องมากลัวเรื่องพวกเนี้ยมันไม่กระทบเขาหรอกเพราะเขารู้ว่ารปภเขาดีมาก แต่กับบางที่หรือเป็นหมู่บ้านใหม่คอนโดใหม่หรือคนที่ไม่ได้รู้จักรปภจริงเนี่ย อาจจะกังวลไปด้วย ซึ่งจุดนี้คือการทำให้รปภเนี่ยวงการเขาเสียหาย นั่นคือจุดแรก จุดต่อมาที่เป็นผลกระทบคือคนที่เคยมีคดีมาก่อนอะไรแบบนี้เราจะเห็นว่าสังคมเนี่ยก็มีหลายที่เหมือนกันที่กังวลเรื่องของการติดคดี คนที่เคยทำความผิดอะไรแบบนั้น เรื่องของนายมนตรีก็อย่างที่เราเห็นฮะ นายมนตรีเคยติดคดีแล้วเป็นคดีที่ใหญ่นะฮะแล้วก็เคยติดคุกสุดท้ายออกมาจากคุกที่ทำงานให้โอกาสเขาได้เป็นรปภได้ทำงานดีๆของเขา สุดท้ายเขาทำลายโอกาสนี้ ซึ่งการทำลายโอกาสของเขาถ้าเขากระทบแค่ตัวเขาเอง มันก็เรื่องหนึ่งแล้ว แต่การกระทำของเขามันกระทบหลายวงการมาก ลามไปถึงอย่างที่บอกเมื่อกี้รปภวงการรปภและต่อมาก็คือทำลายวงการของการให้โอกาสคน วงการของคนที่ติดคุกติดคดีแล้วจะออกมาทำงาน มันโยงไปถึงเรื่องนั้นเลยตรงที่ว่าอ้าวด้วยโลกของปกติของเราเนี่ยบริษัทหลายๆบริษัทก็เป็นแบบนี้นะฮะถ้าคุณเคยติดคดีเนี่ยยากที่เขาจะรับแต่บางที่ก็โอเคก็มีการให้โอกาส ซึ่งนั่นแหละตรงนี้แหละที่เขาจะทำลายทำลายคนที่กำลังจะให้โอกาสคนบางบริษัทโอเคให้โอกาสคนที่ติดคดีให้มาทำก็มีแต่ทีนี้อ่าบางบริษัทอาจจะมองว่าแบบนี้ไม่ได้คนที่เคยติดคดีสุดท้ายอาจจะกลับมาทำใหม่ก็ได้นั่นคือจุดแรกจุดต่อมาคือคนที่เขากำลังจะได้โอกาสคนที่ออกจากคุกแล้วจะเปลี่ยนแปลงตัวเองจริงๆผมไม่อยากทำละเพราะในคุกมันลำบากจริงๆและฉันรู้ตัวว่าฉันผิดไปแล้วก็จะมาปรับปรุงตัวเองก็ไม่ได้เห็นไหมฮะสองจุดนี้มันจะมีปัญหาละคนที่ให้โอกาสกับคนที่กำลังจะได้รับโอกาสนายมนตรีทำลายตรงนี้ไปซึ่งมันก็ส่งผลต่อเรื่องสถิติมันก็จะทำให้คนที่เคยติดคดีอาจจะโดนเพ่งเล็งมากขึ้นอาจจะได้รับโอกาสน้อยลงแล้วมันก็ทำให้หลายๆคนเนี่ยมีแวบหนึ่งในหัวว่าเนี่ยเดี๋ยวมันออกมามันก็มาทำใหม่แหละเพราะคนเคยทำแล้วคนคิดแบบนี้มันก็จะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆซึ่งถ้าเราไปย้อนตามสถิติจริงๆมันก็มีจริงๆนะคนที่เคยขายยาติดคุกมาสุดท้ายออกมาก็ขายยาเหมือนเดิมคนที่เคยปลิดชีพคนสุดท้ายออกมาก็ไปปลิดชีพคนอีก แต่นั่นคือส่วนหนึ่งฮะก็มีอีกส่วนหนึ่งเหมือนกันที่เขาออกมาแล้วเขาปรับปรุงตัวเองจริงหรือณตอนนั้นเขาผิดพลาดเขาพลาดเขาไม่ได้ตั้งใจก็เป็นได้ทีนี้จุดต่อมาที่จะอธิบายก็คือเรื่องของความปลอดภัยของคอนโดหรือแม้แต่ความเสี่ยงของคอนโดหรือแม้แต่หอพักก็ตามมันเสี่ยงตรงไหนฮะเสี่ยงตรงที่ว่าคอนโดมันเป็นชั้นที่เป็นโถงรวมถูกไหมแม้แต่หอพักก็ตามทางเดินจะเป็นทางเดินเดียวกันนั่นแปลว่าอะไรนั่นแปลว่าหน้าบ้านคุณก็คือหน้าบ้านของคนอื่นอีกมากมายหรือแม้แต่หน้าบ้านคุณเนี่ยอาจจะเป็นทางเดินของใครก็ได้เขาไม่จำเป็นต้องเข้าห้องแต่เขาจะมีสิทธิ์เดินผ่านได้เขาอาจจะไปทิ้งขยะหรือเขาเดินไปเดินมาเฉยๆเขาจะขึ้นบันไดของเขาซึ่งหน้าบ้านของคุณก็เป็นหน้าบ้านของคนอีกมากมายที่เขาเดินได้ตรงนี้แหละเป็นความเสี่ยงที่มากกว่าบ้านโดยเฉพาะเทียบกับหมู่บ้านนะฮะหมู่บ้านสมัยนี้หมู่บ้านจัดสรรอะไรก็ตามเนี่ยเขาจะมีรั้วรอบขอบชิดเดี๋ยวจะมาอธิบายเรื่องของหมู่บ้านอีกนะเพราะฉะนั้นความเสี่ยงมันก็จะอยู่ตรงนี้จนกว่าคุณจะเปิดประตูและเข้าห้องคุณนั่นแหละคือพื้นที่ของคุณแต่ถ้าแบบคุณรู้สึกว่ามีใครมาเดินข้างหลังคุณคุณจะมาไม่พอใจก็ไม่ได้หรือจะมาเอะใจมันก็แปลกๆเพราะมันเป็นที่สาธารณะไงฮะบางคนอาจจะไม่ได้คิดอะไรก็ได้เขาแค่เดินผ่านคุณก็จะไปว่าอะไรก็ไม่ได้ถูกไหมนี่คือความเสี่ยงมันเป็นสิทธิ์ที่เขาใช้โอกาสนี้ในการทำอะไรก็ได้จนกว่านั่นแหละคุณเข้าห้องของคุณเพราะฉะนั้นตรงนี้มันก็เลยเป็นจุดอ่อนของคนชั่วที่กำลังคิดจะทำอะไรไม่ดีอย่างเช่นเรื่องของอ่ะเดินตามหลังพอคุณเปิดประตูเขาก็ผลักคุณเข้าไปแล้วก็เข้าไปด้วยหรืออีกแม้แต่อีกอันนึงที่เขาไม่ต้องมารอคุณเข้าก็ได้เขาแค่มาเคาะประตูแล้วให้คุณเปิดคุณเปิดมาเขาก็บุกเข้ามาได้เลยแบบง่ายๆไม่ต้องมารอดักไม่ต้องอะไรเลยนะฮะนั่นคือความเสี่ยงของการอยู่หอพักหรือคอนโดนะตรงนี้แต่คือมันเกิดขึ้นน้อยนะฮะน้อยมากที่จะเกิดเรื่องแบบนี้ ทีนี้ถ้าผมเอามาเทียบกับบ้านล่ะจุดแตกต่างคืออะไรหมู่บ้านจัดสรรแล้วกันเดี๋ยวนี้หมู่บ้านจัดสรรก็จะมีข้างล่างเป็นโรงจอดรถถูกไหมฮะแล้วก็จะมีรั้วรอบขอบชิดถูกไหมฮะมีโรงจอดรถแล้วค่อยเข้ามาที่บ้าน ซึ่งตรงนี้แหละปลอดภัยกว่าเยอะตรงที่อะไรรู้ไหมตรงที่เวลารปภหรือแม้แต่ใครก็ตามจะมาเรียกคุณเนี่ยเขาต้องกดกิ่งนอกรั้วเขาจะยืนนอกรั้วแล้วคุณก็เดินออกไปพูดถูกไหมฮะแล้วรั้วคุณปิดอยู่นี่คือความปลอดภัยอย่างหนึ่งตรงที่ว่าเขาไม่สามารถเดินเข้ามาเคาะประตูที่กระจกคุณฮะแต่ถ้าวันใดวันหนึ่งเขาเดินเข้ามาข้างในแล้วมาเคาะกระจกคุณนั่นแหละคือปัญหาแล้วแปลว่าเขามีอะไรละคุณมีเวลาเตรียมตัวเตรียมใจหรือคุณสามารถไม่เปิดได้เพราะว่าเขาล่วงล้ำมาเขตพื้นที่บ้านของคุณแล้ว นั่นคือพื้นที่ที่คุณสามารถเรียกร้องสิทธิ์ได้ แต่เรื่องของคอนโดอย่างที่บอกเมื่อกี้บ้านคุณหน้าห้องคุณก็คือพื้นที่ที่คนอื่นเขาเดินไปเดินมาได้ปกติอยู่แล้ว ตรงนี้ข้อแตกต่างนะ เพราะฉะนั้นถ้าอย่างบ้านก็มีพื้นที่ของรั้วตรงนี้ที่ทำให้คุณมีเวลาตั้งหลักในการหนีหรือแม้แต่ตอนที่คุณเข้ามาแล้วมีคนตามหลังคุณสามารถจะกระโดดหนีออกนอกรั้วก็ได้ เขาไม่ได้ปิดห้องคุณเพราะเขาไม่ได้ว่าดันคุณเข้าห้องแล้วก็ปิดเลย มันยังไม่ถูกไหมมันยังมีรั้วตรงที่ว่าคุณสามารถตะโกนให้คนอื่นช่วยได้ อะไรก็ตามมันจะมีความปลอดภัยมากกว่าตรงนี้ แต่คือผมก็ไม่ได้บอกว่าคอนโดจะเสียเปรียบเรื่องความปลอดภัยเสียหมด คอนโดจริงๆมีความปลอดภัยที่มากกว่าบ้านเรื่องของบุคคลภายนอก บ้านอาจจะมีเหมือนกันเรื่องของรปภใช่ คอนโดก็มีด่านรปภด่านแรก ด่านที่สองของคอนโด บางคอนโดใหญ่หน่อยมีหลายตึก เรื่องของตึกคือชั้นที่สองละ อีกชั้นหนึ่งก็คือเรื่องของลิฟต์ตึกนี้เสร็จคุณต้องเข้าประตูตึกนี้โดยสแกนคีย์การ์ดของตึกนี้ แล้วคุณค่อยขึ้นลิฟต์ได้แล้วก็อยู่ชั้นไหน ตรงนี้จะมีเวลาเตรียมตัวมากกว่า จะรู้ล่วงหน้ามากกว่า ซึ่งตรงนี้เนี่ยแหละปลอดภัยกว่า แต่ถ้าเป็นบ้านล่ะ ถ้าผ่านด่านรปภมาได้ก็คือถึงบ้านแล้วล่ะ เขาไม่ต้องไปอ้อมให้ไกลไม่รู้อะไรให้ซับซ้อนแล้วล่ะ นี่คือจุดที่สำคัญมาก แต่ก็บ้านสมัยนี้ก็อาจจะปลอดภัยมากขึ้น แต่ถ้าเทียบกับคอนโดที่ผมบอกว่าคอนโดมันมีเวลาเตรียมตัวมากกว่า เมื่อเป็นบุคคลภายนอกที่ไม่ได้เป็นบุคคลที่รู้จักกันนั่นแหละนะ แล้วก็ยังมีจุดอื่นๆที่เป็นความได้เปรียบของคอนโดเรื่องของชัดๆเลยนะฮะ เรื่องของน้ำท่วม น้ำท่วมถ้าคุณอยู่แน่นอนคอนโดอย่างน้อยก็ชั้นสามขึ้นไป ชั้นสองอาจจะเป็นโรงจอดรถ ชั้นสามชั้นสี่ชั้นห้าคุณจะอยู่ชั้นสามขึ้นไป ซึ่งแน่นอนเวลาน้ำท่วมเนี่ยคุณจะไม่เดือดร้อนเลย เพราะว่ามันท่วมแค่ชั้นแรกหรือเต็มที่ชั้นสองซึ่งอาจจะเป็นโรงจอดรถอะไรก็ตามบางคนไม่มีรถก็ยิ่งสบายเข้าไปใหญ่ มันจะท่วมเฉพาะพื้นที่ส่วนกลางซึ่งไม่โดนเฟอร์นิเจอร์บ้านคุณนี่คือจุดที่มีความปลอดภัยอีกอย่าง แล้วก็เรื่องของส่วนกลางหลายๆอย่างเนี่ยบำรุงร่วมกัน ท่อน้ำทิ้ง ระบบน้ำเสียหรืออะไรก็ตามเนี่ยหลายๆจุด เป็นการใช้ร่วมกันของคอนโด ซึ่งก็จ่ายผ่านค่าส่วนกลางแล้วก็เขาบำรุงให้ ถ้าเป็นบ้านเนี่ยเราอาจจะมีบ่อบำบัดเองหรืออะไรก็ตามพวกนี้เราต้องดูแลเองนะแล้วก็มีหลายจุดที่คอนโดได้เปรียบ แต่ผมกำลังเปรียบเทียบเรื่องของแบบทางเดินอะที่เป็นเป็นทางเดินร่วม แล้วก็เรื่องของนายมนตรีครั้งนี้มันก็มีความบังเอิญหลายอย่างมาก แล้วมันต้องลงล็อกกันฮะทุกอย่างมันดูแบบมาทีเดียวมาพอดีเลย อย่างเช่นเรื่องแรกก็คือว่าหญิงสาวเขาลืมกุญแจไว้ที่บ้านเพื่อนก่อน แล้วเขาก็มาค้นหากุญแจแล้วรปภคนนี้ก็เดินมาแล้วก็มาส่องไฟ สุดท้ายมีช่างกุญแจมาไปไปมาๆเขาถึงได้เข้าห้องแล้วก็ไปทำอะไรไม่ดีกับเขา แต่คือจริงๆถ้าย้อนไปก่อนหน้านั้นจริงๆเขามีโอกาสทำได้ อาจจะมีการเคาะประตูแล้วก็เข้าไปเลยก็ได้ แต่ทำไมถึงต้องเป็นเวลานี้ แล้วเหมาะเจาะที่แบบกุญแจเขาหายพอดี แล้วก็อ่าเนี่ยแหละไปเปิดประตูเขาสุดท้ายก็บุกเข้าไป มันก็เลยดูเป็นจุดที่ลงล็อกมาก มันก็เลยโยงไปว่าเอ้ยหรือว่าเป็นเพราะว่าคอนโดนี้เขาไม่ให้รปภขึ้น แต่ณวันนั้นคนคนนี้อาจจะมีโอกาสขึ้นพอดีหรือเปล่า อันนี้ก็ไม่แน่ใจนะฮะ ก็เลยฉวยโอกาสนี้ทั้งที่ก่อนหน้านี้ อาจจะอยากทำหญิงสาวท่านนี้มานานแล้วแต่ไม่มีโอกาสขึ้นไป ไม่มีเหตุผลที่จะขึ้นไป แต่พอครั้งนี้มันเป็นโอกาสเนี่ยฮะอะไรแบบนั้นก็เป็นได้ ก็เลยไม่รู้ว่ามันเป็นยังไง เพราะว่าเขาก็อ้างนะ คือหัวหน้ารปภคนนี้เนี่ยนายมนตรีก็ไปอ้างกับแม่เขาว่าเนี่ยผู้หญิงเนี่ยแต่งตัวดูทำให้เห็นนู่นเห็นนี่ จะหาว่าผู้หญิงแต่งตัวไม่มิดชิดนั่นแหละแต่สรุปถ้าเราดูจากกล้องวงจรผู้หญิงแต่งตัวมิดชิดนะฮะแล้วก็ไม่มีท่าทีที่จะอยากคุยกับรปภอะไรมากอยากแย่เล่นไม่มีนะฮะเสร็จแล้วเขาก็รีบเข้าห้องเลยสุดท้ายรปภอ้างว่าอะไรรู้ไหมฮะพอเนี่ยเห็นแต่งตัวมิดชิดก็เลยไปอ้างว่าเนี่ยเพราะว่าตอนที่เขาใส่เสื้อแล้วมันเป็นคอวีนี่ที่ตำรวจออกมาบอกนะฮะแล้วตอนเขาก้มพอดีเนี่ยมันเห็นร่องอะไรแบบนั้นซึ่งเป็นความคิดที่แบบโรคจิตมากแค่นั้นก็ยังจะคิดได้แล้วก็เป็นการผลักภาระคือมันจะมีคนที่ชอบอ้างนะฮะเวลาแบบไปทำอะไรใครเนี่ยแล้วก็จะมาอ้างว่าเพราะคนคนนั้นเนี่ยแต่งตัวล่อแหลมหรือแม้แต่คนที่ไปเห็นคนอื่นข่มขืนก็เหมือนกันก็จะไปโทษผู้หญิงเนี่ยเพราะแต่งตัวแบบนี้ไงทำให้เขาอยากจะทำอะไรกับคุณ ซึ่งเป็นความคิดที่ค่อนข้างไม่โอเคนะการที่จะไปบอกว่าคนอื่นเขาแต่งตัวแบบนี้ล่อแหลมแบบนี้ทำให้คุณเนี่ยมีความอยากแบบนี้มันเป็นการผลักภาระให้คนอื่นมันเป็นความคิดที่ผมมองว่าค่อนข้างนรกเลยทีเดียวเพราะว่าอะไรเพราะว่าการแต่งตัวมันเป็นสิทธิ์ของทุกคนทุกคนมีสิทธิ์ในการแต่งตัวยังไงก็ได้ตราบใดที่ไม่ได้โป๊ไม่ได้แบบถอดออกหมดเลยนั่นคือผิดกฎหมายอยู่แล้วตามกฎหมายคุณก็ผิดแต่ต้องย้ำชัดๆนะว่าผู้หญิงที่เป็นเหยื่อในเรื่องนี้เนี่ยเขาแต่งตัวมิดชิดนะเพราะฉะนั้นตรงนี้มันก็เป็นจุดที่แสดงให้เห็นได้ชัดว่าต่อให้คุณแต่งตัวมิดชิดขนาดไหนต่อให้คุณเป็นแบบ ซาอุดิอาระเบียแต่งตัวแบบปิดหมดเห็นแค่ลูกตาเนี่ยก็โดนได้ถ้าไอ้คนกระทำเนี่ยมันคิดจะกระทำเรื่องนี้ไม่ใช่ผลักภาระให้คนถูกกระทำปัญหาคือไอ้คนกระทำนี่แหละถ้าคนกระทำไม่คิดจะเริ่มกระทำคนถูกกระทำก็ไม่ได้เกิดคนถูกกระทำแต่งตัวไปที่ไหนก็ได้แต่คนอื่นทำไมเขาไม่ทำล่ะแบบนี้ทุกคนก็อ้างเนี่ยทุกคนก็คงต้องไปรุมเขาแต่ไม่คนอื่นเขาไม่คิดจะทำแต่มันดันมีคนคนเดียวที่คิดจะไปทำเขาเพราะมันไม่เกี่ยวสายตาของคนอื่นก็แค่มองแต่ไม่ได้คิดถึงขั้นต้องไปทำอะไรเขาและไม่งั้นเนี่ยโลกนี้คงไม่ต้องมีกฎหมายฮะเวลาคุณไปทำอะไรใครก็ไปอ้างว่าเพราะคนคนนั้นเนี่ยมาทำให้เห็นก่อนโดยที่คนคนนั้นไม่ได้ทำอะไรคุณเลย ถ้าเปรียบเทียบให้เห็นได้ชัดเหมือนร้านทองอะเวลาโจรไปปล้นร้านทองเนี่ยโจรจะมาอ้างทีหลังได้ไหมบอกว่าก็ร้านทองเนี่ยวางทองให้เห็นได้ชัดเอาแล้วจะให้วางทองยังไงจะให้ปิดจนมิดเหรอไม่เห็นทองเหรออะไรแบบนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยฮะมันคือการเปรียบเทียบที่เห็นได้ชัดว่ามันเป็นความคิดที่ค่อนข้าง นรกมากอ่ะมันเป็นความคิดที่ผลักภาระให้คนอื่นเป็นความคิดที่ค่อนข้างเห็นแก่ตัวนะฮะเวลาทำอะไรผิดเนี่ยเราพยายามจะเอาตัวเองให้รอดพยายามจะไปผลักให้คนอื่นเขาผิดโดยที่ตัวเองไม่ผิดทั้งที่คนอื่นเป็นเหยื่อนะถ้าคนอื่นไม่ได้เป็นเหยื่อนั่นก็อีกเรื่องนึงแล้วแต่คือคนอื่นเป็นเหยื่อยังไปตอกย้ำเขาเพื่อให้ตัวเองเอาตัวรอดผมก็เลยมองว่าอ่าเป็นความคิดที่เห็นแก่ตัวเป็นคำพูดที่ออกจากปากของผู้กระทำนะสุดท้ายนี้พอเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นขึ้นมาทำให้หลายๆคนก็คงมีความกังวลเรื่องของรปภ โดยเฉพาะคนที่ไม่ได้รู้จักรปภจริงๆหรือเป็นหมู่บ้านใหม่อะไรก็ตามก็คงกังวลแล้วจากเหตุการณ์นี้ก็ทำให้หลายๆคนก็คงอาจจะต้องคิดและแอบคิดว่าเฮ้ย ฉันจะตีสนิทกับรปภไหมฉันจะคุยดีกับรปภดีไหมฉันจะให้ของกับรปภได้ไหมถ้าให้แล้วเนี่ยเขาจะคิดเยอะเหมือนกรณีของนายมนตรีไหม ซึ่งก็แน่นอนว่าต้องบอกเหมือนเดิมว่าจริงๆคือคนส่วนน้อยคนที่คิดความคิดแบบสกปรกแบบนี้มันคือคนส่วนน้อย หลายที่รปภก็ดียกตัวอย่างที่ก่อนหน้านี้ที่แบบหมู่บ้านนึงเนี่ยรวมเงินนะฮะคนละพันคนละ สองพัน คนละห้าร้อยรวมแล้วแจกให้รปภในหมู่บ้าน ซึ่งในหมู่บ้านนั้นมีรู้สึกจะหลายร้อยหลังสามร้อยหลังขึ้นไปนะ รวมเงินแจกให้รปภเอง นั่นหมายความว่าอะไร หมายความว่ารปภที่นั่นดีมาก เขาตอบแทนรปภอย่างสาสม ซึ่งรปภก็ต้องทำงานดีอยู่แล้ว ซึ่งถ้าเป็นหมู่บ้านเหล่านั้นเนี่ยเขาคงไม่ต้องมาคิดกังวลเรื่องแบบนี้หรอก ว่าเฮ้ยรปภจะดีไหมฉันจะให้เหมือนเดิมต่อไปไหม คงไม่ต้องกังวล เพราะว่าที่ผ่านมามันพิสูจน์แล้วว่ารปภเขาดีจริง เขาถึงได้ให้ขนาดนั้น เพราะนี่คือตัวอย่างของรปภดีๆ ถ้ารปภดีลูกบ้านก็จะตอบแทนลูกบ้านก็จะดีด้วยเอง แต่คือกับรปภอย่างนายมนตรีก็มีปัญหา แต่มันส่งผลฮะ ต่อให้เราบอกว่าคนอื่นไม่เป็น แต่คือหลายๆคนก็คงต้องแอบกังวล แล้วอาจจะเริ่มสังเกตมากขึ้น สังเกตท่าทีรปภคนนี้เนี่ยมีท่าทีแบบนั้นไหม มันจะมีความซับซ้อน บางคนก็เออสังเกตก่อน แต่ถ้าคนนี้ไม่ได้มีภัยมีพิษอะไรก็จะให้ของได้ ก็ค่อยๆปรับกันไป อนาคตก็คงดีขึ้นแหละ เพราะฉะนั้นการลงโทษนายมนตรีเนี่ยสำคัญมาก เพราะว่านายมนตรีทำลายหลายวงการ เรื่องของวงการรปภก็เสียหาย เรื่องของวงการเรื่องของคนที่เคยอดีตเคยติดคุกก็จะเสียหาย แม้แต่ทำลายชีวิตของผู้หญิงคนหนึ่ง อันนี้สำคัญมาก ก็ต้องรอดูว่ากฎหมายจะจัดการยังไงกับนายมนตรี ทั้งหมดก็ประมาณนี้ วันนี้ผมก็ต้องขอชิ่งไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ